สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับกิจกรรมตั้งตี้เติมความรักนะคะ มันไม่ใช่ตั้งตี้เติมปองใช่ไหมมันคือตั้งตี้เติมความรักนะคะ แต่จริงๆมันก็คือกิจกรรมตั้งตี้เติมปองแหละ แต่เขามันเป็นแบบวาเลนไทน์นะคะ ก็เลยเข้ามาในชื่อเติมความรักนะคะ ตั้งแต่วันที่อ่าสิบสี่นะคะจนถึงยี่สิบแปดจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักของเรานั่นเองนะคะ ก็มากับ skin ตัวใหม่นะคะ เป็นตัวรูคนะคะ กับตัวอื่นนะคะ เราไม่แน่ใจนะ เหมือนจะเป็น skin ตัวมู่หลานกับตัวสกัดนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการดู skin ใหม่กันเลยดีกว่านะคะ ว่าตัวน้องรูคเนี่ยนะคะ รูกี้ของเราเนี่ย ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยกันด้วยนะคะว่าจะสวยกันขนาดไหนนะคะ ว่าแต่อยู่ไหนนะ น้องเป็น support ใช่ไหมทุกคน คือเป็นตัวที่เราไม่ค่อยเล่น เออ เราไม่เล่นเลยแหละ อ่า เดี๋ยวเรา นี่นะคะ เป็น skin นี้ เป็น skin ระดับ limited เขียวนะคะทุกคน นี่ อ่ะ เดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึงนะ เน็ตก็อาจจะดึงดึงช้าๆหน่อยนะคะ คลิปนี้ก็ช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดกิจกรรม rov ใหม่ๆจากทางช่องเรานะคะ อุ๊ยทุกคน อุ๊ย เราชอบตรงกางเกงอ่ะ มันดูแบบน่ารักดีนะ นี่ตรงนี้เลย นี่นะคะ ก็จะใส่เป็นหมวกเป็นอะไรประมาณนี้อ่ะ อุ้ยชุดสีฟ้าฟ้าอุ้ยทุกคนน่ารักมากนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการ โกลเด้นเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำร้านเติมเกมชั้นนำราคาสุดประหยัดที่มีผู้ใช้บริการหลักหมื่นคน ให้บริการเติมเกมตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืน ด้วยสโลแกนเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นเติม rov เพียงใช้ Open ไอ ดี อยากเติมเกมแบบถูกคุ้มต้อง add ไลน์ Golden เติมเกมและอย่าลืมติดตามเพจ Golden เติมเกมจะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ อยากเติมแบบไหนก็ทักมาได้เลย รับรองคุ้มทุกเกมถูกจนไม่อยากกลับไปเติมเองอีก ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ เรามีร้านขายรหัสเกม rov มาแนะนำนะคะ ชื่อเพจแอดมินต้น ที วี เจ็ด เพจนี้นะคะ มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อขายรหัสเกม rov ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะสำหรับใครที่มองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่นนะคะ rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะคะ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท เราแนะนำเพจนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลย ตั้งตีเติมปองกันเลยดีกว่านะอ่ะกดที่เข้ามาตรงหน้าร่วมกิจกรรมนะคะ กดตรงนี้ตั้งตีเติมปองกดที่เข้าไปเลย มานะคะ เราก็จะเจอกับแบบนี้เป็นตั้งตีเติมความรักซึ่งทุกคนคะมาเข้าตีเรากันเยอะๆนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรากดคลิกทำการสร้างกลุ่มก่อนนะคะ เราขอตั้งชื่อเป็นอ่าตั้งชื่อว่าอะไรดีอีอีเอ้ยได้อีเอ้ยทุกคนนิ้วเบียดอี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 อ่ะแล้วก็อีอีอุอุเราคิดว่าไม่มีใครตั้งชื่อนี้แน่นอน มาตีของเราโอเคค่ะ เราก็ตั้งชื่อกลุ่มไปเอาชื่อกลุ่มมีคำเอาเราตั้งไม่ได้หรออ่าเอาเป็นอะไรดี ล่าของ กันเถอะ ยาวไปไหมเนี่ย ปึ๊บ โอเคค่ะ ตั้งชื่อกลุ่มสำเร็จแล้วนะ ตอนนี้คือมีแต่เรานะคะที่ยังเป็นหัวห้องยังไม่มีเพื่อนเข้ามาร่วมทีมนะคะ ตอนนี้คือเราก็จะได้เป็น อ่า เป็น mini heart นะคะ เอาไว้แลกในกิจกรรม แล้วก็จะมีตรงนี้ คำขอเข้าร่วมกลุ่มก็ยังไม่มีนะคะ เราก็จะมาทำการส่งคำเชิญนะคะ ปึ๊บ นี่เราก็เชิญเพื่อนนะคะว่าแบบ เอออยากให้เพื่อนคนไหนเข้ามาเล่นนะคะ แต่เราไม่มีเพื่อนนะคะ แล้วก็ประวัติการเชิญออกอันนี้ก็เชิญผู้เล่นออกนะ โค้ดเชิญจากเพื่อนนะคะทุกคน ทุกคนคะก็ทำการใส่โค้ดนี้เข้าไปนะคะ เพื่อเข้าร่วมตี้ของเรานั่นเองเป็น เอ ศูนย์ วี หก แปด นะคะ เอส ดับเบิลยู เค เจ็ด ดี นะคะสำหรับการตั้งตี้ครั้งนี้นะเป็น เอ โอ วี นะคะ หกแปด เอส ดับเบิลยู เค เจ็ด ดี นะคะ กดคัดลอกไปอ่ะ ส่งโค้ดเชิญนะคะ ก็ใครที่เห็นโค้ดเชิญนี้ก็เข้ามาเลยนะคะสำหรับวิธีการใส่โค้ดนะคะ แล้วก็จะ มันจะมีปุ่มข้างล่างตัวเนี้ยทุกคน แต่เราเป็นหัวห้องอ่ะ มันคงไม่มีปุ่มให้ใส่มั้ง ถ้าใครที่ไม่ได้เป็นหัวห้องนะคะ มันเหมือนจะมีปุ่มให้ใส่นะ อ่ะ ของที่จะได้ทั้งหมดนะคะ จะได้เป็นตรงนี้นะ เป็นลูกแก้วทองนะคะ ห้า ลูกแก้วกับกุหลาบเพิ่มความสัมพันธ์นะคะ ห้า ชิ้น แล้วก็จะมี หินเลื่อนขั้นแวน แล้วก็จะได้เป็นลูกแก้วทองเนี่ยนะคะ สิบ ลูกแก้วกันเลยทีเดียวก็ถือว่าคุ้มนะสำหรับการตั้งตี้ เหมาะสำหรับคนมีเพื่อนนะคะ แล้วก็จะมีตาอัญเชิญสกินตั้งตี้ความรักนะคะ จะเป็นแบบต้องเติมให้ครบ ห้า คนเลยนะคะ คือถ้าไม่ได้เป็นเพื่อนกันมันจะใส่ได้ปะเนี่ย เดี๋ยวเราขอดูก่อนนะ เพราะว่าบางคนเราก็แบบ ไม่มีเพื่อนนะคะ นี่ อ่า ตรงนี้เลย ประวัติเชิญออกให้อยู่ต่ออะไรอย่างงี้นะ โค้ดเชิญเพื่อนส่งคำเชิญ แล้วก็สามารถใส่โค้ดเชิญเข้ากลุ่มได้นะคะ ปึ๊บ คือมันต้องแบบเป็นเพื่อนกันในเกมไง ถึงจะใส่ได้นะคะ สำหรับโค้ดนี้ก็สามารถแอดมาเป็นเพื่อนกันได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดชื่อให้ดูนะ ทุกคนก็สามารถแอดมาเป็นเพื่อนกันได้นะคะ ก็เป็นชื่อนี้เลยนะคะ เป็นเจอแต่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดก็ไปใส่กันได้ เดี๋ยวเราจะรับแอดทุกคนเป็นเพื่อนนะคะ แล้วก็คัดลอกโค้ดเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มาใส่กันเลยนะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะเข้ามาจอยตี้เติมเกมกันเยอะๆนะคะ เพื่อล่าของฟรีไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกคนเป็นกิจกรรมที่คุ้มมากนะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะ สำหรับใครที่สนใจเล่นเกมนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ